รู้ตัวหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณนะ จริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลานะ ฟังเพลงก็คิดถึงนะทำอะไรก็คิดถึงนะ อยู่ว่างๆก็คิดถึง คือมองอะไรก็เป็นหน้าคุณทำอะไรก็นึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาแหละค่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้ ต้องบอกเลยดูจากพลังงานตรงนี้คิดถึงมากนะคนดีนะดูจากพลังงานตรงนี้ คือดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคุณอาจจะคิดว่าเขาคิดถึงคุณไหมดูเหมือนเขาไม่สนใจดูเขาโฟกัสเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่นดูเหมือนกับว่า ไม่น่าจะคิดถึงคุณบ้างเลยเหมือนกับว่าคุณคิดถึงเขาไปฝ่ายเดียวแต่จริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาก็คิดถึงคุณนะ แต่ต้องบอกว่าบางครั้งบางทีเขามีหลายเรื่องที่ต้องจัดการเนาะเขาก็เลยอาจจะต้อง จัดการปัญหาชีวิตหรือ ความรับผิดชอบหน้าที่ของเขาก่อนนะอาจจะดูนิ่งๆดูเฉยๆบ้างแต่ต้องบอกเลยว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะฟังเพลงอะไรที่เคยฟังด้วยกันหรือเพลงอะไรที่มันสื่อสารถึงความรู้สึกของเราสองคน เขาก็คิดถึงคุณ นะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับใครนะไปซื้ออะไรไปกินอะไรอร่อยอร่อยเขาก็นึกถึงคุณเขาก็คิดถึงคุณเพราะฉะนั้น อย่าคิดมากเกินไปเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยทั้งใจเขาคิดถึงคุณค่ะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ